ได้
ไหนไหน
ได้อะ
ไม่ใช่ นั่นตัวอะไรตัว O
โอเหรอ
ตัว O ใส่ตรงไหน ตัว O ใส่ตรงไหน
นี่โอ
ถูกต้อง อ่ะ ต่อไป ตัว F ตัว F ใส่ไหนอันนั้นตัว J ตัว
แม่ได้แล้ว
J เอาใส่จับข้างนี้ใส่ ข้างนี้ ตัว J ใส่ไหน ตัว J อ่ะ ตัว J ใส่ตรงไหน
ต้นนี้ไหม
ตรงนี้ดิ
ต้น
ตรงนี้ ตัว J ถูกต้อง
โอ้ย
ถูกต้อง เก่งมาก ต่อไป ต่อไปเอาตัวไหน
ดิน
ตัว
ดิน
M ตัว M ตัว M ใส่ไหน
แม่ดินอ่ะดิน
M
แม่ดินดินอ่ะ
ตัว M ตัว M
แม่ดินอ่ะดิน
M ใส่ที่ลิง อ่ะ M ตัว M
ตาย
ตัว K
ได้ปี
ไม่ใช่ อ๋อ rabbit ตัว R rabbit แม่ขอโทษ
อา
ตัว R
อา อา
rabbit
แม่บิดเหรอ
ถูกต้อง มา
แม่ครับ
ครับ ต่อไปเอาตัวไหน เอาตัวไหน ไปตัวไหนครับ
เขาอยากบัว
ครับ
แม่จิ้งบ้าจ้ะจิ้งบ้าจ้ะ
ได้แต่ต่อนี้ให้เสร็จก่อน ต่อไปใส่ตัวไหน
แม่จิ้งบ้าจ้ะจิ้งบ้าจ้ะ
ตัว N ตัว N ใส่ตรงไหน
ได้ได้แล้วว่าได้อะ
ตัว N ใส่ไหน
ได้แล้วว่า
ตัว N ใส่ไหน
ได้แล้ว
ตัว N ใส่ไหน
ได้
ใส่นี่ไง
ได้
ไม่ใช่ได้ไงอ่ะ ใช่สิ ไหนลองใส่ดูก่อนดิ ไหนลองใส่ดูก่อนดิ
หมี หมี
มีตัว A ตัว V สิ นี่ไง ถูกต้อง
เนี่ย
ตัว Y ตัว Y ใส่ไหน ถูกต้อง ต่อไปตัว X X ใส่ไหน ด้านนี้ ด้านนี้ ถูกต้องโอเค
เดี๋ยวนี้ เนาะ
ต่อไปตัวไหน ตัวไหน
แล้วจะ
ตัว B ตัว
แล้ว
B นี่ไง ตัว B ตัว B
เหนียว
ใช่ B ใส่หมี ตัว A ตัว A อยู่ไหน ตัว A อ่ะ A A ใส่ไหน เอา A ใส่ให้แม่ก่อน เอา A ใส่ให้แม่ก่อน A ใส่ตรงไหน ใส่ตรงไหน A ใส่ตรงนี้
นี่ ออ
B มด อันนี้ใส่ไหน ตัว E ใส่ไหน
ได้
อ๋อ E ใส่ช้าง โอเค ไหน อันนี้ตัว Q ใส่ไหน ฮะ ตัว Q ใส่ไหน นี่ตัว O ถูกแล้ว
เยอะนี่นี่
ไม่ใช่ ตัว Q ใส่นี่สิ ตัว Q ใส่นี่สิ
นี่ อยู่
Q อยู่นี่
อยู่นี่
Q อยู่นี่
อยู่นี่นี่
ไม่ใช่ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เอานี่ เอา O อันเนี้ย O อยู่ปลาหมึกออคโตปัสนี่ เร็วเร็ว
ได้แล้วอ่ะ
ไหน นี่ไง นี่ไง มันจะลงล็อกพอดีนะเห็นไหมดูนะ นี่ไง เห็นไหม เก่ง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 อ่ะ อย่าทำ อย่าทำ อย่าตีนี่ อ่ะ ต่อไป ตัว U ใส่ไหน ตัว U ตัว U ใส่ไหน
เล่นได้หมุนไหม
เล่นงูถ่านหมดเล่นทีละอันสิน้องบอกว่าเล่น ABC เล่น ABC ให้หมดก่อนสิลูก
เล่นอยู่ไหน
ไม่เล่น ABC ให้เสร็จก่อนอ่ะใส่ต่อไปตัว C ตัว C ใส่ไหน
แม่คะ
ตัว C ใส่ไหน
ใจแล้ว
มั่วละมั่วละตัว C ใส่นี่นี่ อ่ะต่อไปตัว D ไม่เก่งเลย นะ ติดเล่นอ่ะ ไม่ตั้งใจนะงั้นแม่เก็บแล้วนะ งั้นแม่เก็บแล้วนะ ไม่เล่นแม่เก็บแล้วนะ
เล่นอะไรดีไหม
เอาน้องไม่เล่นอ่ะ
เล่นเหรอ
น้องไม่อ่ะตัวทีใส่ไหนอ่ะ เอาตัวทีใส่ไหน อ่ะตัวไอใส่ไหน อ่ะตัว H ใส่ไหน เอาอย่าทำสิงั้นก็ไม่เสร็จสักทีสิลูก
แม่ อยู่ไหน
ถูกต้อง อ่ะต่อไปตัว K ตัว K ใส่ไหน ถูกต้อง
โอ้ย
อ่ะต่อไปตัว L
นั้น
ตัว L ใส่ไหน
จุด
ตัว L ใส่ไหน
นี่โอ
ถูกต้องตัว L
เอล
อ๋อ L อ่ะกลับด้านกลับด้านกลับด้านอ่ะ
ตั้น นั่นเหรอ
ต่อไปตัว P ตัว P ใส่ไหน ตัว P ใส่ไหน อ่ะชี้ให้แม่ดูดิ
โอ
ใส่ในไหนนะใส่หมูเหรอ pig ถูกต้องอ่ะตัว S ใส่ไหน
อ่ะ
อ่ะใส่ไหนชี้ ถูกต้อง
นั่น
ต่อไปตัว U ตัว U ใส่ไหน ตัว U ใส่ไหน ตัว U ตัว U แอะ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  ตัว U อ่ะต่อไปตัว V ตัว V ใส่ไหน
แม่แบบนี้
ใส่นี่นะ อ่ะตัวนี้ตัวอะไร W
นี่
อะไรไง อ่ะต่อไปตัว Z C บะ มาต่อไปอันนี้อ่ะ อ่าน
อาใจ โอไฮ ฮาตัว ตัวไป ตัวตนตัวจันอานูตัวจันตัวดินตัวตาน
เอออ่ะตีเลือกตีช้างก่อนชอช้างแล้วอะไร
ตัวโต
อ่ะ
ตัวเจ
อ่า
ตัวนี้
อ่ะดอจานู่นเนี่ย
ตัว
ดอตา
ตัวตา โอ
นุ่นโท
ยา
ทอผู้
ตา
นอ นออะไร นอเนนนอเนนก่อนนอเนนก่อน นอเนนก่อนเร็ว เล่นอ่ะ
นอนแนน
ดอเด็ก
ตัวเด็ก
อืม
ตัวเต่า
อ่า
ตัวตูน
อ่ะ อ่ะ
ตัวตุน
อ่ะ
ตัวตู ตัวผม ตัวปลา
พอพึ่งก่อน เร็วๆตีพึ่งอีกอ่ะพอพึ่งก่อน
ปอปิ้น
อ่ะฟอฟ้า
เนี่ย
เออเดี๋ยววาดให้ฟอฝา
ปอป๋า
พอพาน
ปอหัน เอวอ่ะ
นี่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 ตัวอะไร
นี่ไงไป
นี่ฟออะไรฟอฟานอ่ะพ่อซ้ำ
ตอนนั้น เท้าเจ็ด
มอ
มาป๋า
ยอ
ตูยัด ตัวยัด
รอ
แม่
เออ
แล้วอ่ะ
เออลิงพังแล้วอ่ะรออะไร
ทำแล้ว
เออพูดก่อนรอลิง
เรียนหายแล้วอ่ะ
รอเฟซทำพังเหรอรอลิง
เรีย นทัน
อ่ะรอลิงก่อนรอลิงก่อน
มัน
รอแหวน
นอน
เออเดี๋ยวทำให้รอลิง
ทำให้เหรอ
เออรอลิงก่อน
รอยิง
วอแหวน
ตอนเด็ก
สอสารา
ไม่ทำให้อ่ะ
เอออ่ะต่อไป สอบอลึ
ดี
สอ
แม่
เออเอาสอเสือก่อน
แม่
สอเสือ สอเสือก่อน
สอเสือ ไม่อะไรอ่ะ
หอหีบ หอหีบก่อนหอหีบก่อน
แม่ หอหีบ
อ่ะรอจุ
ตา
ลาอ
อ่าน
หอนก
โอ้
ตาจู <laughs> บ๊ายบายบ๊ายบายก่อน
แม่ แม่อะไรอ่ะ
บ๊ายบายกล้องก่อน
แม่
สวัสดีครับก่อน
นะครับ
เดี๋ยวจะมาเล่นใหม่ครับเดี๋ยวจะมาอ่านหนังสือใหม่ครับ
แม่ ครับ
พบกับตี๋ตี๋ได้ไหมครับ
แม่ เด็กเด็กมาครับ
บ๊ายบายวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ยา
ไหน
ได้อะ
ถั่ว
เดี๋ยว
ถั่ว ถ้าจะกินต้องแกะก่อนนะ
เด็กขนม
ใช่
ไม่ เบื่อเหรอ
หืม
เดี๋ยวยังไงเหรอ
ใช่ต้องแกะก่อน
เดี๋ยว แต่แต่
ไหนกินเปลือกไปเหรอ อาปาก open your mouth ว้าว อร่อยไหมครับ
ได้ครับ แม่แต่
แม่แกะให้แล้วนี่ไง
แม่นี่อะไรอ่ะ
ไหนครับเขาไปดูปลาแม่พาไปดูปลาไหม
นี่
เดี๋ยวแม่พาไปดูไหม
ไปดูอ่ะแม่นี่ไป
อุ้ยตัวแอบแอบปะ
โอ๊ย
แอบแอบปะใช่ไหม
ได้
ใช่ครับ
ได้ครับ
อ่ะอุ้ย
เอ้ย
อร่อยไหมครับ
ได้ครับ ได้เลยเหรอ
ถั่วครับน้องกินอะไรอยู่ครับ
เลยเหรอ ตัว
เหรอ วันนี้น้องอ้ำอ้ำอะไร
ครับเอางัด เอาข้าว
อ้ำอ้ำข้าวเหรอ
ไม่รู้เลยอ่ะ
อุ้ยงู
ไม่รู้เลยอ่ะ
น่ากลัวเหรออู้นี่ท่าน่ากลัวเหรอ อุ้ยอุ้ยน่ากลัวไปตรงนู้นเลยเหรอ
ไม่ปวดเดียว
ปวดฉี่เหรอ
ครับ
มาแม่ถอดกางเกงให้